สวัสดีครับ ผมแอ็กอัตพลพยัคฆ์นะครับ พี่ดูภาพรวมของ ไอ ที Security ทั้งหมดของ Bitkub Online ครับ ไม่ว่าจะมีในมุมของ Exchange Platform แล้วก็ในส่วนที่เป็น Internal ไอ ที Security ครับ Bitkub เองเราใช้บริการหรือเราใช้ซอฟต์แวร์ as a Service จำนวนมากถึงประมาณ ห้าสิบ กว่าแอปพลิเคชัน มีข้อมูลหรือ Data ที่เป็นของลูกค้า และก็ของพนักงานเราเนี่ยในแอปพลิเคชันนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลข้อมูลตรงนั้นนะครับให้ปลอดภัย กิจวัตรประจำวันนะครับ ก็จะตื่นนอนประมาณหกโมงเช้า ก็จะตื่นนอนก็จะดูเรื่องของข่าวในแง่ของข่าวที่เป็น Cyber Security อะครับ ว่ามันมี threat หรือมีภัยคุกคามอะไรเกิดขึ้นบ้าง นอกจากการติดตามข่าวสารในแง่ของ Cyber Security ครับ ก็จะติดตามข่าวสารในแง่ของตลาดคริปโตด้วยเหมือนกัน ออกจากบ้านประมาณแปดโมง ก็มาถึงออฟฟิศประมาณเก้าโมง เมื่อมาถึงออฟฟิศนะครับ ก็จะดูตารางงานหรือว่า calendar ของตัวเองว่ามี meeting อะไรบ้าง ถ้าเป็น Threat Management หรือ Blue Team เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นงาน routine เลยครับ Day to day operation monitor case เจอ alert ก็ทำ incident response incident handling containment incident นั้นครับ แล้วก็ถ้าเข้าสู่ stage recovery ก็ทำกระบวนการ recovery แล้วก็ในเชิงของ proactive ของทีม Blue Team ก็เรื่องของการดู indicator of compromise indicator of attack เราเป็นหนึ่งในเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่ที่ implement solution ที่เป็น zero trust zero trust ก็คือคอนเซปต์ที่เราจะไม่เชื่ออะไรเลย ทุกๆ กิจกรรมทุก ๆ ขั้นตอนจะโดน verify ทั้งหมด เพื่อให้ make sure ว่ามัน secure รูปแบบการทำงานตอนนี้ของ Bitkub อะครับก็จะเป็นลักษณะ hybrid ก็คือมีการเข้าออฟฟิศสองวัน แล้วก็ work from home สาม วันนะครับ วันนี้ที่เข้าออฟฟิศมาก็คือเดี๋ยวพี่จะมี one on one กับน้องที่เพิ่งมาจอยที่ Bitkub สิ่งที่ได้หรือว่าเกิดขึ้นตอน one on one session นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าน้องที่เรามาทำงานด้วยกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าเราต้องโค้ชเขาน้องยังไง โดยส่วนใหญ่คือน้องๆที่อยู่ในทีมเนี่ยครับก็จะจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ช่วงอายุเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีเหมือนมีไฟในในการทำงานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทำงานของ Security เนี่ยนอกเหนือจากการมีไฟแล้วเนี่ยต้องมีเรื่องของ passion ด้วย ทุกคนต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ต้องอัปเดตข่าวสารตลอดเวลา เพราะนั้นคือถ้าเกิดคนที่ไม่มี passion ก็จะทำงาน Security ไม่ได้ มี passion ด้วยแล้วต้อง deep dive ลงไปในแต่ละเรื่องที่ที่เราสนใจ เดี๋ยวพี่จะมีการไปทำงานที่คาเฟ่นะครับ การทำงานที่คาเฟ่ครับ จริงๆ บรรยากาศมันก็จะต่างกันนะครับ ข้อดีที่พี่เห็นเลยก็คือการทำงานที่คาเฟ่เนี่ย มันมีบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกกระตือรือร้น หลังจากที่ที่พี่ดูเรื่องของ Security ภาพรวม หรืองานที่ต้องมีให้ทำในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน Consult การให้คำปรึกษา การดูเรื่องของภัยคุกคาม Incident ที่เกิดขึ้นในแง่ของ Security Incident ที่เกิดขึ้นกับกับ User กับพนักงานของเรา หรือกับแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีการ meeting หรือประชุมกับทางกลุ่มผู้บริหารที่เป็นระดับ C level ใน C level เนี่ยมันก็จะมี C level ในแต่ละแต่ละทีมเนาะไม่ว่าจะเป็น Product Finance ก็คือเป็นโอกาสดีครับที่ทำให้ทาง Security เนี่ยได้นำเสนอ Initiative ใหม่ๆนะครับให้กับทางผู้บริหารรับทราบเกี่ยวกับเรื่องของ Cyber Security ทำให้เราได้สามารถนำเสนอเกี่ยวกับ Solution หรือวิธีการป้องกันหรือการดักจับในแง่ของ Cyber Threat หรือ Cyber Attack ที่เกิดขึ้นกับพนักงานของเราและกับลูกค้าของเรา Culture การทำงานที่ Bitkub อะครับพี่ว่าที่นี่เราคุยกันได้ได้ทุกเรื่องนะครับเรามี commitment คุยกันได้ทุกเรื่อง เรา feedback กันได้ทุกเรื่องครับหลังจากที่พี่ได้มาทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่ๆอะครับก็สิ่งที่ทำให้พี่ได้เรียนรู้ก็คือ พี่ก็ได้เรียนรู้ว่าน้องรุ่นใหม่ๆเขาทำอะไรกัน เด็ก gen ใหม่เขาทำอะไรกันทำให้พี่ได้เปิดมุมมองใหม่ ๆด้วย แล้วก็อาจจะลองกลับมาใช้ชีวิตแบบเด็กรุ่นใหม่ดู ก็ทำให้รู้สึกว่าเราแบบเหมือนยังเป็นเด็กรุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับน้องๆทั่วไปอะครับที่ที่อยากจะลอง challenge ตัวเองนะครับหาสิ่งใหม่ๆ และมีความสนใจในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนสังคมหรือเปลี่ยนโลก สนใจเรื่องของ Cryptocurrency Digital Asset นะครับก็ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมามาร่วมงานกัน แล้วก็มามาทำงานด้วยกันนะครับ